OKD บุกรังเซียนเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศไม่ดีเลยฮะเชื้อโรคอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะเราก็ต้องใส่แมสกันเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่กันที่จรัญซอยสามสิบห้าเพื่อนครับจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้าฮะรถเยอะแยะมากมายครับพร้อมเชื้อโรคที่อยู่รอบตัวเรามากมายแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะบุกรังเซียนกันเพื่อนครับเราไปบุกรังเซียนกันที่นี่เลยจรัญสามสิบห้ากับร้านช่างยุเพื่อนๆนะเป็นร้านที่ทำเวฟเรียกว่าเอกอุในการทำเวฟครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้านเนี่ย service อะไรบ้างแล้วก็ทำเวฟรุ่นไหนบ้างทำอะไรเกี่ยวกับเวฟบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเพื่อนนะ โอ้รถค่อนข้างเยอะเลยมามา อืม สวัสดีมากๆครับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยและนี่คือช่างยุเพื่อนๆครับช่างที่เอกอุเรื่องของการทำเวฟเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นเวฟร้อยเวฟร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบบ้าบอไม่มีนะฮะช่างมัน
อืม <laughs> สวัสดีครับผมช่างยุจรัญสามห้าครับผม
อ่า นี่เลยพี่ยุจรัญสามสิบห้าเพื่อนครับเป็นที่เล่าขานกันแถวๆนี้ทุกคนต้องรู้จักครับผมอ่าพี่ยุครับผมถามก่อนว่าที่ร้านเนี่ย service แต่เวฟอย่างเดียวหรือเปล่าพี่เข้ามาเนี่ยโอ้โหเวฟเต็มร้านไปหมดเลยอย่าว่าแต่ในร้านเลยหน้าร้านเพื่อนๆนะเยอะแยะมากมายถ้วยเทยโอ้โหแต่ในร้านนี่ทำแต่เวฟอย่างเดียวพี่ทำเวฟอย่างเดียวครับ
ครับ อ๋อทำทุกรุ่นแหละครับแต่ว่าเราส่วนมากคือเราแข่งรุ่นเวฟไง
อ๋อทำทุกรุ่น
เวฟร้อยยี่ห้าก็เลยลูกค้าก็เลยเน้นรุ่นนี้มากกว่า
อืม อ๋อเน้นมาทางด้านเวฟมากกว่าขออนุญาตถอดหน้ากากคุยกับพี่ดีกว่า
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะจำกันไม่ได้ด้วยว่าใครก็ไม่รู้นะฮะ
<laughs>
แล้วในร้านเนี่ยผมเห็นมีแต่เวฟเลยส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาเอามาทำกันในส่วนใหญ่เอามาทำอะไรบ้างพี่
ก็ส่วนมากจะเป็นเครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์อืม
นี่เลยนี่กำลังทำอยู่เลยเพื่อนๆนะ
ครับ
เครื่องยนต์ของเวฟครับแหมอยากจะเข้าไปลองสัมผัสดูนะโอ้โห
อืม
อันนี้เขาอันนี้เขามาทำอะไรฮะ
<laughs> กำลังวัดหัวลูกอยู่ครับ ก็เป็นลูก ซี บี อาร์ ครับ ตัวนี้ครับผม
อืม
รถขับเล่น
อ๋อนี่เขารถขับเล่นนะฮะ
รถขับเล่นครับ
ลูกซี บี อาร์ นี่รถขับเล่น
ครับ
โหยอดเยี่ยมเลยแล้วในร้านเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรุ่นอื่นมาทำยกตัวอย่างเลยยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่กำลังแบบว่าได้รับความนิยมเรื่องพวก X-Max N-Max อะไรพวกนี้ที่เป็นออโต้เป็นสายพานเนี่ยทำด้วยไหมฮะ
ก็ทำทำได้ครับ ทำได้หมด
ทำได้เหมือนกันนี่เลยยอดเยี่ยมเพื่อนช่างยุนี่นี่
ครับผมครับ <laughs> ถึงผมไม
อืม่
ไม่ได้ไล่เองมาก แต่เราก็มีทีมงานมีอะไรอยู่ที่
อ๋อ
พอจะมีข้อมูล พอจะมีอะไรทำ
อืมช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นไงบ้างคนเอารถมาซ่อมเยอะ
ก็เงียบลงนะ ผมว่าอืมเงียบลงใช่ครับด้วย
เงียบลงด้วยสถานการณ์มันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับอืมใช่ครับ
โควิดเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ย ตอนนี้ไข่ไม่ใช่สองบาทห้าสิบแล้วกรรไกรไข่พ่อใหม่ไข่หนึ่งใบหกบาทห้าสิบเลยตอนนี้โอ้โห
<laughs> ใช่ แพงมาก <chuckles>
ใช่ครับแล้วก็ที่ร้านนี่นอกจากรับ service ของเวฟแล้วของรุ่นอื่นแล้วเนี่ยรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่ครับ รถทั่วไปก็ซ่อม
ก็คือ ซ่อม
ซ่อมครับ แต่คือก็บางทีก็ต้องดูว่าผมว่างหรือเปล่า
อืม
อะไรหรือเปล่าด้วย
อ๋อเพราะว่าโอ้โหนี่อย่างที่บอกเพื่อนๆครับคือเต็มร้านตอนนี้เต็มไปด้วยเวฟฮะแล้วก็หลายๆเคสหลายๆกรณีเลยมา
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ <chuckles> ใช่ใช่ใช่ครับ นะ ก็มีทั้งรถแข่ง มีทั้งรถขับเล่น รถเดิมๆ อะไรอย่างงี้ก็มีหมดครับ
อ๋อ ผมขอแวดเข้าเรื่องโช้คนิดนึงเรื่องโช้คเนี่ยที่นี่เนี่ยผมได้ข่าวว่าใส่โช้ค
อ่ะฮะ
OKD ด้วย
ใช่ครับ
เราเป็นคนแนะนำให้ลูกค้าใส่โช้ค OKD เลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องโช้คเรื่องอะไรพวกนี้
ฮะ ครับผม
ถามข้อดีของโช้ค OKD หน่อยได้ไหมล่ะ
ก็ผมว่ามันซับดีนะ
มันซับดี
ตรงนี้แล้วก็คือถ้าเทียบกับโช้คอื่นๆอ่ะ สำหรับรถแข่งผมว่ามัน ซับแล้วมันนุ่มกว่า
ครับผม
อ่า
อ๋อนี่เราทำรถแข่งด้วยเออนี่เพื่อนๆครับอยากจะบอกช่างยุนี่ไม่ได้ทำแต่รถบ้านรถที่แบบว่าขับกันปกติอย่างเดียวเราทำรถแข่งด้วยนี่เลยนี่เลยเราไปแข่งสนามไหนมาบ้างครับพี่
ใช่ <laughs> ก็ไปมาทั่วแหละครับ
ไปมาทั่วนะรางวัลนี่เต็มหน้าร้านเพื่อนๆครับเยอะแยะมากมาย
<laughs> ทั่วหมด <laughs> ครับ ตอบไม่ถูกเลยถามไปไหนมั่ง <laughs> ไปทั่วประเทศ
ได้รางวัลอะไรมาบ้างได้รางวัลอะไรมาบ้าง
ก็ไปทุกสนามก็มีรางวัลทุกสนามอะครับ
ไปทุกสนาม ก็กวาดกันทุกสนามเลยโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมเลยชนหมัดนะฮะ
ครับผม <laughs>
นี่เราไม่จับมือกัน <laughs> เดี๋ยวติดเชื้อช่วงนี้
ครับผม <laughs>
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ยุฝากร้านนิดนึงว่าร้านอยู่ตรงไหนเดินทางยังไงเพื่อนๆจะได้รู้จักมากันที่ร้านถูก
อ๋อครับก็ร้านอยู่ในซอยจรัญสามห้าเลย
ครับผม
อ่าครับเข้าทางปากซอยก็เขาเรียกตรงนี้ก็ตีนสะพานวัดแก้ว
อ่าตีสะพานวัดแก้วเพื่อนๆนะ
ครับผม แถวแถวแก้วเงินทองซอยหนึ่งก็ถ้าหรือติดต่อก็เบอร์ศูนย์เก้าห้าเก้าสี่เก้าหนึ่งหกเจ็ดห้าครับ
อ่า มีเพจไหมมีเพจไหม
มีครับช่างยุจรัญสามห้าเลย
ช่างยุจรัญสามห้าเพื่อนครับไปกด follow กันได้เลย
ครับผมมีทั้งเพจมีทั้งเฟซเลยครับ
เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่นี่ยังไงยอดเยี่ยมเลยอ้าวยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ยุมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับช่างยุจรัญสามสิบห้าเพื่อนๆครับที่ service กันเรียกว่าเวฟทุกรุ่นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นปลาไหลปลาวานอะไรก็ตามเราสามารถมาที่นี่ได้เลยเพื่อนครับ service ครบจบที่นี่เลยนะครับร้านช่างยุจรัญสามสิบห้าเพื่อนๆครับและครั้งต่อไปเราจะไปบุกรังเซียนกันที่ไหนนะครับติดตามกันไว้เพื่อนครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยกับ Official OKD เพื่อนๆครับแล้วเจอกัน